คนรุ่นผมเนี่ยอายุประมาณ 30 ก็ไม่รู้หรอกว่างานที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย ดีไซเนอร์เอาผ้าไทยไปดีไซน์ตัดเย็บจำหน่ายในร้าน ปู่ย่าตายายสวมใส่ผ้าไหมมัดหมี่พี่สาวใส่ชุดไทยแต่งงาน เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยไม่ทรงเล็งเห็นคุณค่าและก็อนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะสูญหายไปแล้วก็ได้ พิพิธภัณฑ์ผ้าเนี่ยมีหน้าที่ ที่จะทำประวัติศาสตร์เหล่านี้ให้มีชีวิตขึ้นมา
จากพระราชดำริในการฟื้นฟูผ้าไทยในวันนั้น ส่งผลให้ผ้าทอในพื้นบ้านหลากหลายท้องถิ่น ได้รับการฟื้นคืน และสืบสานงานทอผ้าเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้
ฉลองพระองค์ที่เราจัดแสดงอยู่นะคะ เราไม่ได้มุ่งหวังที่จะจัดแสดงให้คนได้เห็นเพียงแค่ความวิจิตรตระการตาเท่านั้น แต่ว่าเรายังอยากให้เห็นว่าฉลองพระองค์ทุกองค์เนี่ยตัดเย็บมาจากผ้าทอฝีมือของชาวบ้าน ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงนึกถึงราษฎรของพระองค์ตลอดเวลา การที่พระองค์ท่านนำเอาผ้าทอเหล่านี้มาตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ก็เพื่อที่อยากให้ราษฎรของพระองค์ได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะมันมีคุณค่า มันช่วยทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจ
อย่างเช่นฝรั่งเนี่ยเขามาดูพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็พูดว่าถ้าในบ้านเขาสิ่งเหล่านี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดแล้ว แต่ของเราเนี่ย ดีตรงที่ว่ามาดูในพิพิธภัณฑ์ก็มีเวลาไปเที่ยวในท้องถิ่นในชนบท สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่เขาบอกว่านี่แหละคืออดีตในปัจจุบันที่คุณน่ะต้องขอบคุณสมเด็จพระราชินีของคุณที่ทำให้สิ่งเหล่านี้กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง